ตอนนี้ไปซึ่งพากันตั้งใจวันนี้เป็นวันปัณรศีริษีที่สิบห้าคำแห่งสุกป,ปักเป็นวันเดือนเก้าเพนพระจันทร์เต็มดวงเราได้ อยู่จำพรรษากันมานี่ก็นับว่าได้กึ่งกลางพรรษาแล้วขอให้พากันทบทวนดูว่าการที่เราอยู่จำพรรษามานี่เราได้ประกอบกุศลคุณงามความดีให้ก้าวหน้าไปขนาดไหนนี่เป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่จะต้องประเมินผลแห่งการปฏิบัติให้ได้เพราะการทำอะไรนี่ทุกคนมันก็มุ่งหวังผลที่ดีอันเป็นที่พอใจทั้งนั้นเลยไม่ใช่ว่าทำแล้วไม่หวังผลอะไรเลยทุกคนเนี่ยมันต้องหวังผลทั้งนั้นแหละอันท่านทำอะไรไม่หวังผลนี่มีแต่พระอระหันต เพราะว่าท่านได้ละบาปบำเพ็ญบุญหมดแล้วเต็มหมดแล้วไม่มีที่จะทำต่อไปอีกแล้วสำหรับผู้ที่ยังไม่สำเร็จอรหัตอรหันนั่นนะหมายความว่าบุญกุศลยังบกพร่องอยู่ยังไม่เต็มเมื่อบุญกุศลยังไม่เต็มจำเป็นต้องสร้างเรื่อยไป เพื่อให้มันเต็ม,มเหมือนอย่างตักน้ำใส่โอค์ใส่ไหยอย่างนี้นะี่ยเมื่อได้ตักเข้าไปแล้วมันก็หวงหวังให้มันเต็มนั่นเนะองเมื่อโอค์ใหญ่มันก็ต้องตักนานต้องหลายถังกว่ามันจะเต็มอย่างนั้นอันนี้ชั้นใดก็เหมือนกันเนะี่ยท่านผู้สร้างบาร,รมีในโลกนี้ ผู้ที่มีความปรารถนาก้วงใหญ่ไพศาลก็ต้องสร้างนานอย่างผู้ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ต้องสร้างนานหลายอสงไขยกลัวว่าพระบร,รมีนั้นจะเต็มบริบูรณออ์เช่นอาคาสาวกเมืองขวาเบื้องซ้ายเมือน,นี้ก็ต้องสร้างบร,รมีมากกว่าคนธรรมดาสามัญ แล้วพระสาวกผู้ใหญ่เช่นท่านสร้างบาร,รมีปราถนาให้ได้จดตุปฏิสัมพิทายานหรือว่าให้ได้ฉละทินโยคือได้อภิญญาณหกให้ได้ไตรวิชาเช่นวิชาสามนะมูนี่แหละท่านผู้ปราถนาให้ได้ คุณสมบัติอันพิเศษดวงนี้มันก็ต้องสร้างบารมีให้นานสมควรให้เต็มขั้นนั้นกว่าจะได้ก็ดีไปอย่างนั้นผู้ที่ไม่ได้มุ่งหวังคุณพิเศษดังกล่าวมานั้นทำบุญกุศลอันใดอธิษฐานใจขอให้อาสวะกิเลสตัณหาในใจนี้จงหมดไปสิ้นไปถ้ามุ่งเท่านี้นี่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่เกินแสนกับตั้งใจสร้างบุญบาร,รมีไปถึงแสนกับก็เต็มบริบูรณ์ก็บรบรลุมรลนิพานไปพ้ทนทุกข์ภายในสงสารไปไม่ต้องมาเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกนี่แสนยากแสนลำบากนี่ละให้พากันรู้จักจุดหมายปลายทางของเราทุกคน จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่พระนิพพานไม่ใช่ว่าอยู่ที่อื่นอะไรเล่าพาให้คนเราอยากบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานก็คือความทุกนี้เองแหละเป็นเครื่องกระตุ้นใจให้ลิ้นลนอยากจะให้ได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน เพราะพนิพานนี้เป็นที่ดับทุกข์ดับร้อนโดยประการทั้งปวงเป็นบรมสุขเป็นสุขอันยอดเยี่ยมไม่มีสุขอื่นยิ่งไปกว่าพะนิพานเป็นยอดแห่งความสุขสุขอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีเลยอันสุขอยู่ในโลกอันนี้เราได้รับกันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ผู้ใดมีบุญมากก็มีสุขมากหมดบุญแล้วก็หายหายความสุขก็หายไปนี่ท่านจึงเรียกว่าสุขอิงอาศัยสุขอิงอาศัยวัตถุต่างๆเมื่อวัตถุนั้นหมดอายุลงความสุขก็หมดไปตามกันเหตุฉะนั้นแหละนักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงไม่ติดอยู่ในความสุขทั่วคราวดังกล่าวมานั้น แม่ไปเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ก็ว่ามีความสุขมากแต่สำหรับผู้ที่ตั้งแต่เป็นมนุษย์นี่ได้บำเพ็ญบุญกุศลให้ครบวงจรเช่นนี้เมื่อไปเกิดในสวรรค์ท่านก็ไม่ติดอยู่ในความสุขในสวรรค์ท่านก็มีปัญญามองเห็นว่าความสุขในสวรรค์ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันพอหมดบุญวาสนาลงไปแล้วก็หมดความสุขอันนั้นไปอ่ เป็นอย่างนั้นจะเป็นมนุษย์นี่ให้ทานก็ได้ให้รักษาศีลก็ได้รักษาภาวนาก็ได้ภาวนาฟังธรรมก็ได้ฟังเช่นนี้ได้อบรมจิตใจให้หนักแน่นตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณแล้วก็อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นมองเห็นสังขารน,นามรูปอันนี้เป็นอนิจจังทุกขอังอนาาัตตาเสมอไป แต่ว่าบุญวาสนายังไม่เต็มก็ยังบรรลุมรรคผลนิพพานยังไม่ได้ก่อนเช่นนี้นะหมดอายุสังขารเป็นมนุษย์แล้วไปเกิดสวรรค์ก็ไปภาวนายวนอยูอ่สวรรค์นั่นแหละสวรรค์นั่นไม่ได้ทำบุญทำทานเพราะไม่มีวัดวาศาสนาไม่มีพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญจะได้ทำบุญทำทาน ก็ภาวนาอนั่นแหละอันเทวดานั้นเรียกชื่อว่ามีสินตั้งแต่เป็นมนุษย์นี่แล้วเมื่อไปเกิดเป็นเทวดาก็มีสินอยู่ประจําตัววันนี้ก็มีแต่ตั้งหน้าภาวนาทีนี่สําหรับผู้ที่ได้ภาวนาไปแต่เป็นมนุษย์เนี่ยไม่หลงไม่ลืมไม่หลงไม่ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยง เมื่อไปเห็นสมบัติเทวดาแล้วก็ไม่หลงไม่เมาในสมบัติเทวดาก็ยังนึกว่ามันไม่เที่ยงอยู่นั่นแหละก็ได้ภาวนาเจริญภาวนาอบรมจิตใจอยู่โดยลำพังก็ทำให้อินทรีย์นั่นแก่กล้าขึ้นไปทีนี้เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งอุบัติขึ้นมาในโลกแล้วเสด็จขึ้นไปจำบัญสาในสวรรค์ชั้นดาวดิง ได้ไปแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคำเพี์อันนี้โปรดพุทธมารดาและเทวดาทั้งหลายนะบรรดาเทวดาทั้งหลายผู้มีอุปนิสัยแก่กล้าเมื่อได้ฟังพระอภิธรรม,มเทศนาแล้วก็สามารถบรรลุมรรคผลธรรม,มวิเศษได้สามารถบรรลุมรรคผลได้จนตลอดถึงอรหัตตผล อันสำหรับเทวดาที่ไม่ตั้งแต่เป็นมนุษย์นั้นได้เพียงแค่ให้ทานรักษาศีลไปเท่านี้จะไม่ได้ภาวนาไม่ได้ฟังธรรมเท่าไรเทวดาเหล่านั้นเมื่อเมื่อตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาไปเห็นสมบัติอันเป็นทิพย์นั้นแล้วก็ติดใจอยู่ในสมบัติอันเป็นทิพย์นั้นเพิดเพลินมัวเมาอยู่อย่างนั้นไป เทวดาเหล่านั้นแม้จะฟังพระอภิธรรมเทศนาก็ไม่ได้บรรลุมรรคผลด้แต่ความเลื่อมใสศรัทธาเท่านั้นเพราะว่าเป็นผู้มีอินทรีย์อ่อนอยู่อันนี้ให้พากันเข้าใจฉะนั้นเรื่องการภาวนาการอบรมจิตใจนี่จึงได้ชื่อว่าเป็นข้อปฏิบัติข้อสุดท้าย ถ้าจะอุปมาแล้วก็เหมือนอย่างบุคคลทำการค้าเมื่อลงทุนซื้อของไปใส่ร้านไว้เมื่อไม่มีลูกค้าไปซื้อนี่ก็รู้สึกว่าอึดอัดใจไม่มีเงินทองที่จะมาหมุนของตกค้างอยู่ในร้านนั้นถ้าว่ามีลูกค้าไปซื้อเข้าบ่อยๆเข้าไปอย่างนี้เจ้าของร้านก็รู้สึกดีอกดีใจ อย่างนี้แหละเมื่อได้ขายสินค้าหมดได้รวมเงินมาไว้ในธนาคารแห่งเดียวกันแล้วอย่างนี้ก็ดีอกดีใจมากนั่นแหละทุนเท่าไรกำไรเท่าไรก็รู้กันหมดอะไรแบบนี้ก็อุ่นอกอุนใจว่าตนทำการค้านั้นได้ถอนจริงอย่างนี้อันนี้ทั้นใดก็อย่างนั้นแหละ การที่บุคคลมาปฏิบัติตามคำสอนของพระเ,เจ้านี่มันก็เหมือนกันกันกบลงทุนค้านั่นเองแหละทีนี้ถ้าหากว่าปฏิบัติไปมาให้ครบวงจรเนี่ยมันอาจจะขาดทุนไปก็ได้หรือว่าได้แต่ให้ทานอย่างเดียวรักษาศีลอย่างเดียวเท่านั้นไม่ฟังธรรมแล้วไม่ภาวนาไม่ทําใจให้สงบระง,งับไม่เจริญปัญญาให้เกิดขึ้น เช่นนี้บางทีก็อาจเสื่อมไปได้เสื่อมจากทานจากศีลไปก็ได้ในเมื่อกีเลศมันเกิดขึ้นในใจหนาแน่นเข้าไปเพราะไม่ได้ชำระมันนี่ไม่ได้ภาวนาม่ได้อยู่ไปตามยะถากรรมเฉยๆอย่างนั้นมันก็ทำให้กีเลศมันงอกงามขึ้นในใจ นี่มันอาจทําให้เกิดความเห็นผิดว่าทานไม่มีผลรักษาสินก็ไม่มีผลนเพราะว่าภายในจิตใจไม่ไม่สบายอให้ทานไปเท่าไรยิ่งยุ่งใจทุกข์ใจรักษาสินไปเท่าไรก็ยิ่งลําบากใจอะไรไปทํานองนี้นะมันอาจถอยหลังเลยทีนี้นั่นแหละทีถ้าผูใ้ใดมาภาวนาเนี่ยตั้งใจนั่งสมาธิภาวนา นั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงหลับตาอย่าไปก้มนักอย่างเงยนักอย่างนี้นะต่อจากนั้นก็ตั้งสติเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไปหายใจเข้าก็รู้หายใจออกมาก็รู้ หายใจเข้ายาวหายใจเข้าสั้นหายใจออกยาวหายใจออกสั้นก็รู้ตามรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนั้นใจมันก็ไม่ได้คิดไปทางอื่นนีมันมันก็สงบอยู่อันที่ท่านสอนให้เพ่งลมหายใจนะั้นไม่ใช่อื่นไกลอะไรเราผูกใจอยู่กับลมหายใจนั้นแล้วมันก็ไม่คิดไปทางอื่น ให้มันรู้อยู่แต่ลมมันอก็แสดงว่าจิตนั่นมันก็ตั้งอยู่ภายในแบบนี้มันไม่คิดส่งออกอกไปข้างนอกมันมีลมหายใจนั้นเป็นเครื่องอยู่ในเบื้องต้นนี่นะให้เข้าใจการภาวนาขั้นต้นนี้ท่านมุ่งหวังให้จิตสงบลงเป็นหนึ่งเท่านั้นไม่ประสงค์ที่จะให้รู้ให้เห็นอะไรก่อนอ่า ให้จิตคือความรู้สึกนั้นนตั้งเป็นหนึ่งอยู่ในปัจจุบันพร้อมด้วยสติสมัมปชัญญะรู้ว่าจิตนั้นสงบอยู่ไม่มีกังวลอะไรอย่างนี้นะคําว่าสติสมัมปชัญญะนั้นนะรู้จิตว่าสงบอยู่เป็นหนึ่งอยู่ในปัจจุบันหายใจเข้าก็รู้ว่าจิตนั้นสงบเป็นปกติอยู หายใจออกก็รู้ว่าจิตนั้นสงบเป็นปกติอยู่ไม่ห่วงหน้าห่วงหลังอะไรนี่ให้กระทําในใจอย่างนี้การฝึกใจทําให้ใจสงบเนี่ยนับว่าเป็นจุดหมายเป็นเป็นความมุ่งหมายอันสำคัญไม่ใช่น้อยเพราะคนส่วนมากเนี่ย ไม่ค่อยได้ทําใจให้สงบแล้วไม่ค่อยนึกว่าจะทําใจให้สงบซ้ำเสียด้วยนะอันผู้อยู่ครองเรือนทั้งหลายส่วนมากเท่าที่สังเกตดูแล้วว่าอย่างนั้นก็เพียงจะว่าไปจุดธูปเพียนบูชาพระแล้วกราบพระไหวพระนิดนหน่อยแล้วก็นอนเท่านั้นเองเนี่ยอืมซึ่งว่าคิดว่าจะทําความเพียรทําใจให้สงบลงเป็นหนึ่งอย่างนี้ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก เว้นเสียจะ่ผู้ที่เข้าใจแนวทางปฏิบัติอย่างว่านี้แล้วนั่นเออจึงจะตั้งอกตั้งใจนั่งสมาธิให้ถูกแบบดังกล่าวมานี่นะแล้วก็ยังเอินอนาปานสตินี่ให้มั่นคงนะจนว่าใจมันสงบลงเป็นหนึ่งมันควรทำแท้ๆการภาวนานี่นะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จแล้วด้วยใจที๊ถ้าว่าใจมันไม่ดีแล้วมันก็เลยไม่ดีหมดทุกอย่างเลยอืมอะไรมันอยู่ที่ใจนี่หมดทั้งนั้นแหละถ้าใจหลงแล้วอย่างนี้มันก็หลงไปหมดมันเห็นผิดไปหมดเลยอืมเช่นอย่างว่าใจนี่นะมันเห็นไปว่าทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปอย่างนี้นะมันก็งดเลยงดทำบุญนะ บาปก็ไม่ละแล้วเพราะว่าทําไปแล้วมันมันไม่ได้บาปมันจิละมันทํำไมอ่ะนั่นเลบุญจะทําไปทําไมทําแล้วมันก็ไม่ได้บุญอะไรทําเสียเปล่าที่เฉยเมันเกิดเห็นผิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันก็แล้วแล้วไม่ทําบุญแล้วไม่ละบาปแล้วอชีวิตนี้ก็เรียกว่าอยู่ไปตามยะถากรรมเท่านั้นเองไม่ต้องขวนขวายอะไรไม่ต้องฝึกตน ให้เจริญขึ้นไปอะไรเลยแหละพูดเช่นนั้นน่ะเรียกว่าอาศัยตแต่บุญเก่าที่ตนทำมาแต่ชาติก่อนโน้นอยู่เท่านั้นเองนี่เรื่องนี้อาศัยบุญเก่าเมื่อตอนเห็นผิดไปอย่างนั้นแล้วตอนอยู่อย่างนี้ก็สบายแล้วนี่จะไปขวัญขวายอะไรนั่งหนาอีกนี่คนเห็นผิดตัอไปอย่างนั้นนะที่แท้เราตน เพียงจะอัสวยผลบุญของเก่าที่ตนทามาต่ชาติก่อนนู้นทีนี้เพราะว่าบุญเก่านั้นหมดลงแล้วก็ไม่มีที่จะอาศัยต่อไปแล้วไม่ได้สร้างบุญใหม่ไว้พอตายลงอย่างนี้มันก็จิตวิญญาณดวงนี้มันก็เป็นธรรมเวสีแล้ววันนี้เล่ล่อนไปหาที่เกิดไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีบุญนะออไม่มีบุญถ้าบังเอิญว่าไปทําบาปเข้าไปอย่างนี้มันก็ไปสู่ทุกขติแล้ว มันมันจะเล่ร่อนอยู่ในโลกอันนี้ไม่ได้หรอกถ้าคนมีบาปบาปก็ฉุดเอาไปสู่นรกอากไปภูมินโน,น,น่ให้พากันคิดอที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พุทธบริษัทต,ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทพาเพียรพยายามสั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นนี้เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าจิตด,ดวงนี้จิตของบุทรชนเนี่ยมันมันเอียงไปได้ง่าย ถ้าว่ามีเหตุอะไรมาจูงใจให้เอียงไปทางบาปมันก็เอียงไปเลยไม่ใช่มันจะตั้งมั่นอยู่แต่ในบุญอย่างเดียวเท่านั้นพอประมาทเท่านั้นแหละมันก็เอียงไปทางบาปได้ทันทีนี่คิดของบุรุษชนเป็นอย่างนั้นดังนั้นจึงอาศัยการครอบหาสมาคมเป็นเป็นหลักสำคัญทีเดียวผู้ทุชนคนเราธรรมดานี่นะ คบคนเช่นใดก็เป็นเช่นคนนั้นถ้าไปคบนักปลาดบัณฑิตผู้ประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจก็เลยกลายเป็นนักปลาดบัณฑิตไปตามผู้ที่เราเคารพนับถือนั้นถ้าไปคบคนพาลสันดานหยาบไม่กลัวบาปกลัวโทษต่างๆคนพาลมันก็ชักจูงให้ทําบาปเข้าไปอใจก็เลยชอบไปกับบาปี้เบื่อบุญมาี้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะคนเรานี่เราก็รู้กันดีอยู่นี่เราอยู่คนเดียวไม่ได้ในโลกอันนี้เราก็รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะอย่างนี้เลยอาศัยทัศนะคือความเห็นมันตรงกันเมื่อมีความเห็นตรงกันเราก็รวมกันไดเ้เราเห็นกันว่าทําดีได้ดีทําชั่วได้ชั่วอย่างนี้เราก็ชักชวนกันมาทําดีอย่างที่ <c oughs> เรามาจำสินฟังธรรม <c oughs> <c oughs> จเจริญเมตตาภาวนา <c oughs> อยู่ในวัดละอารามอย่างนี้แหละ <c oughs> อันนี้แสดงว่าทั้งหมดนี่นะเรามีความเห็นตรงกันเลยตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างนี้ไอ้ทำดีได้ดีมีความสุขเป็นผล ทำชั่วได้ชั่วมีความทุกข์เป็นผลเราเห็นกันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอนั่นแหละดังนั้นจึงได้กลัวความชั่ววันนี้เกลียดต่อความชั่วไม่ปราถนาที่จะทำชั่วเราก็รวมหัวกันมาทำดีน้มใจมาทางทางดีทำความยินดีในบุญในกุศลทำความยินดีในคุณพระระัตนาไกลให้เต็มที่ เพื่อป้องกันไม่ให้บาปมันแทรกแทงเข้ามานี่ถ้าเรายึดบุญยึดคุณอันนี้เป็นที่พึ่งไว้แล้วบาปมันก็ไม่มีโอกาสที่จะมาครอบงาจิตใจได้ก็ขอให้พากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะก็เพื่อมุ่งที่เราจะสะสมบุญกุศลไว้ในใจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อไม่ให้บาปมันมาแทรกแทงครอบงาจิตใจได้ เพราะบาปกับบุญนี่มันเป็นศัตรูกันอันชีวิตของบุตรชนนี้ถ้าว่าบุญมีกําลังเหนือบาปบุญก็เอาชนะบาปไปได้ถ้าบาปมีกําลังเหนือกว่าบุญบาปก็เอาชนะบุญไปได้มันเป็นอยู่อย่างนี้นะอย่าพากันนิ้งนอนใจฉะนั้นเราต้องสร้างบุญกุศลไว้ในใจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วเราก็จะไม่ตกเป็นทาสของบาปกรรมความทุ่วต่างๆเ,ออเป็นงั้นเรามาสร้างปัญญาให้เกิดให้มีขึ้นในใจให้ได้ผู้ดใดมีปัญญาก็เอาตัวรอดจากทุกภัยในสงสารนี้ได้เพราะว่าการละบาปไม่มีใครละให้ใครได้การทำบุญก็ไม่มีใครทำให้ใคร่างคนต่างใช้ความสามารถของตนความฉลาดเฉลียวของตน ผู้มีปัญญามันก็มองเห็นบาปได้ชัดๆเหมือนอย่างบุคคลมีตาไม่มัวไม่ฟ้าไม่บอดนี่แหละมองดูอะไรก็เห็นได้ชัดเจนดีอย่างนั้นนะอันนี้ผู้มีปัญญาตาใจก็อย่างนั้นเลยมองเห็นบาปได้ชัดเจนเลยเนมะื่อมันมองเห็นชัดอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ทำแล้วคนเราแล้วก็มองเห็นบุญได้แจ่มแจ้งเลย มองเห็นบุญล้ว่าเป็นทรัพย์ภายในเป็นทรัพย์อันประเสริฐจริงๆตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้จนลักเอาไปก็ไม่ได้ถ้ามันมองเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วให้จะไปวางบุญแบบนี้นะนั่นแหละใจอยู่กับบุญและชีวิตแต่ละวนันแต่ละเวลาแต่ละนาทีเราอยู่กับบุญไม่ยอมอยู่กับบาปให้ทำใจลงไปอย่างนั้น เรายึดอาบุญแหละเป็นที่พึ่งอยู่ตลอดเวลาเลยคนมีบุญย่อมเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาคนไม่มีบุญนั้นย่อมหนาไปด้วยความโกรธความพยาบาทมันเป็นคู่กันอย่างนี้อันความโกรธกับบาปอากุศลนั่นนะเป็นคู่กันอันเมตตากรุณากับบุญกุศลเป็นคู่กันลองสังเกตดูจะจริงไหม เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากันบำเพ็ญคุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดควบคู่กันไปเช่นอย่างเราทำทานอย่างนี้นะทำทานแก่พระภิกษุสามเณรอย่างนี้ทายกทาย,ยิกาก็เพราะมีความเมตตาเอ็นดูพระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นผู้สละมั่นเรือนอะละจากการค้าการขายการหาเงินหาทองแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มีชีวิตเนื่องอยู่ด้วยชาวบ้านทายกทายิกาผู้มีปัญญามองเห็นแล้วก็เกิดเอ็นดูสงสารก็จึงยอมสละจตุปัจจัยทายทานออกมาบำรุงพระภิกษุสามเณรก็จึงได้บุญได้กุศลเกิดขึ้นในใจิตใจนี่เมตตานะเป็นอย่างนี้แหละมันทำให้บุคคลได้สร้างบุญสร้างกุศล อา้าวผู้ที่มาเห็นพ่อเห็นแม่ของตนว่ามีพระคุณอันสูงส่งได้ให้ตนเกิดมาเป็นคนแล้วได้เลี้ยงดูปูเสือแสนยากแสนลำบากกลัวว่าจะเจริญไว้ไวใหญ่โตมาได้ปานี้คิดจันี้ก็เมตตาปาถนาจะให้มารดาบิดาเป็นสุขก็เป็นผู้ไม่ประพฤติชั่วเลวซามมานี้ตั้งหน้าทำความดีขยันมันเพียรหาเงินหาทอง อได้เข้าของเงินทองมาแล้วก็บำรุงมารดาบิดาให้เป็นถูกไปนี่ความเมตตานะ่ะเป็นอย่างนี้แหละเป็นเหตุให้คนเรานั้นได้รู้จักบุญรู้จักคุณผู้มีอุปการะแก่ตนแล้วก็ได้ตอบบุญแทนคุณท่านมารดาบิดาก็ได้มีความสุขเพราะมีบุตรธิดาอันประกอบไปด้วยคุณธรรมบุตรธิดาก็มีความสุข ความเจริญได้เพราะมารดาบิดาเป็นผู้มีเมตตาพมวิหารต่อบุตรธิดาได้ขวนขวายช่วยเหลือบุตรธิดาที่ยังเล็กยังน้อยยังพึ่งตัวเองไม่ได้มารดาวิดาก็อุปถัมภ์บำรุงให้ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้ความสามารถในการทรามาหาเลี้ยงชีพถ่อยที่ท้อยต่างคนต่างมีเมตตาต่อกันอย่างนี้ ก็จึงนำความสุขความเจริญมาให้ในสกูลหนึ่งหนึ่งนะถ้าหากว่ามีคุณธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายบุตรธิดาก็ตั้งอยู่ในกัญัญูกสเวทิตาธรรมฝ่ายมารดาบิดาก็ตั้งอยู่ในพรมวิหารธรรมต่อบุตรธิดาของตนเช่นนี้ e แล้วสกูลนั้นก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองไปได้ ทั้งสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยพอค่ทรัพสมบัติอันเป็นสมบัติของโลกนี้และทั้งได้สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยธรรมสมบัติหรือกุศลสมบัติอันจกอํำนวยความสุขให้ทั้งโลกนี้ทั้งโลกหน้าก็จะ,จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นในจิตใจก็เช่นนี้แหละการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ ขอให้พากันเข้าใจเมื่อเราเข้าใจได้อย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งรู้จักผลแห่งบุญแห่งกุศลนี่ให้มันแน่ชัดในใจเลยว่าบุญกุศลนี่เมื่อเราสะสมให้มากมากขึ้นไปแล้วนะมันจะทำให้เรามีสติมีปัญญามองเห็นโลกนี้เป็นของไม่จีรังยั่งยืนเป็นของหน้าเบื่อน่าน่าย เต็มไปด้วยทุกเต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆนี่อำนาจแห่งบุญกุศลเมื่อมันสูงขึ้นไปแล้วมันจะดนจิตใจของเราให้เห็นทุกเห็นภัยในสงสารดังกล่าวมานี่ผู้นั้นก็จะได้พยายาม,อ,มอบรมฝึกฝนจิตตัวเองให้มีความรู้ความเห็นยิ่งขึ้นไปโดยลำดับจนกว่าจะบรรลุถึงจุดหมายปลายทาง ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้